คนเดียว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 พี่เดียวก่อนเอาอีก อันวันผู้เขาจะอยู่วัดนอกปั่นปอนเพื่ออีปี้จะเฮือตัวน้อยไปบ้านกำนันแต่นอก โอ้ยินดีกับตู้เจ้าเราเป็นบุญของอีแม่พี่แท้ๆตู้เจ้าอยู่ปั่นปอนเฮ้ยพี่เฮ้ยแม่พี่พี่ก็ไปสั่งมาละทีวีเครื่องหมื่นไปแม่ก็ได้วิทยุพี่ก็ซื้อวิทยุมาเครื่องสามพันไปโดได้วิทยุมาเครื่องกันตลอด เล่นซีดีก็ได้เล่นเทปก็ได้อีหรอก โต๊ะถึงวันทำบุญมา เก้าโมงเกินรถเบนซ์เข้าวัดมาละอยู่บนโฮงสองพอ ไอ้น้อยนั้นลงรถมาปุ๊บ ท่านครับมาหาพระไปบ้านพ่อกำนันครับเขาก็เอิญใส่อ้ายเฮ้ย บอกพ่อกำนันจะเลิกท่านขอโทษโดยบ่ได้ไปสักกำเลิกท่านติดงานด่วนจะมอบให้ตู้รองตู้น้อยไปแทนเนาะบ่เป็นยังครับเดี๋ยวผมบอกพ่อมือครับรถเบนซ์ออกวัดไปพอพอทุกคนห้าร้อยตะใส่เปิ้น สิบโมงเกินรถกระบะเก่าเข้าวัดมาขลุ่ม ขลุ่มอยู่บนโฮงสองพอหลังรถมีทีวีใส่กล่องกระดาษอย่างดีเขาลงไปเอิญปี้ เอาเอาแต่รู้นี่แล้วพี่ให้ยายกมานี่พี่ไปซื้อที่บริษัทอยากพนักงานเขาช่วยกันยกหลังรถขึ้นหลังรถฮือคนน้อยช่วยยกกันมาเอาก็ห้องเน้นเปิดทีวีมาตาเนอะมาช่วยกันยกโป้ตัวเน้นเจ็บต้นลูกกันลง ก็จะยกทีวี ดีใจได้ทีวีถึงเครื่อง ยกทีวีไปไว้บนโฮไปที่ฮักเอาที่วิทยุโดยก้นไปวางเนี่ยการปั่นปอนเน้นน้อยการเข้ามา ท่านอาจารย์ครับ ผมขออนุญาตเอาทีวีไว้ชั้นบนได้ก่อนครับเอาไว้ดูการ์ตูนก่อนไปโรงเรียนเขาก็ด่าเนี่ยอันเน้นหมดนี้บ่มีมารยาทเจ้าของคนนั่งอยู่ตรงนี้รอคนปีกก่อนค่อยอู้กันเอาไว้ลงไปบนออกไปด่าหมดนี้วันนั้นป่านปอนม้วนทุกปี สวรรค์มีกี่จันมรหกห้ามไปตัดหันเป็นยังไงตัดหันฮอนตัดนี่เย็นโว้ห้ามไปเต้าทำอะไรโพดไปผูก ป่านปอนเสร็จพดพระสตาพี่น้อง เนน้อยการมาเหมาะ หลวงพ่อครับ ผมก็ปรึกษากันแล้วครับทีวีมันหนัก เบาขึ้นจันบนแล้วครับเอาไว้ลุ่มนะครับด่าเนนแถมหรอกอันเนนหมูนี่ยังบ่หูเบื้องหูไฟอายเพื่อนออกไปอยู่นอกเดี๋ยวก็อู้กัน ที่พี่นี่ก็นั่นพี่เนี่ยโอ้อยู่มันโอ้พี่ลงอกลงใจแม่พี่จะได้กินข้าวกินน้ำดูทีวีฟังวิทยุอู้แต่ดีพี่พี่ก็เลิกกับพักแผลบแผลบแผลบเปียกระเป๋ามาหูดที่ผ้า เปียซองออกมาวางขันดอกพี่ของกูจาครัวกับเนี่ยโอ้ จุกกูอยู่วัดเป็นเพื่อเข้าตอนก่อนวัน แล้วพี่จะอย่างพี่ป้องพี่เอาทีวีกับวิทยุกับพอละส่วนหลอดไฟสายไฟขันเข้าเอาไหนถ้ามึงเอาได้มึงก็เอาเหมือนกันนะเข้าใจขึ้น แล้วยังไงยกอ่ะขอน้อยๆแจกกระเป๋าโอ้โหห้องเนนไปสามนาทีกูมันจะมาครบเนนเปิดจากทีวีปิ๊กแล้วเนอะมาช่วยกันยกกระมอแปลงหน้างอโคงหักลงหงมาอุ้มทีวีปนหน้างอหน้าเก็บจ้งใส่หลังรถเอ็มไม่ใช่ของกูอีหรอก เขาบอกมาเอาวิทยุวางกันกูจะมาซ่อมมาเปิดฟังเปียวิทยุวางรถกระบะออกวัดไปเขาก็สอนธรรมะเนนเนนแปลงหน้าเศร้าพอตัวทีวีออกไปเนน มายืนตรงนี้รวมๆกันจำไว้เนอะเนนจำไว้เต้าตาย โลภมากลาภจังหาย ด่าเนนว่าด่าตัวเก่ากับหัว จำไว้เนอะเนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังความเป็นของไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวใช่ตน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์เกิดมาชีวิตเราร่างกายเราเนี่ย เราตายไปเนี่ยเอาไปตัวมาได้เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวของเครื่องใช้มันเป็นผลพลอยได้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ ปงไปตัวเองเลยอนุโมทนาไปเนี่ยเฮาบดีไปคัดความตั้งใจเปิ้นความตั้งใจและเจตนาเปิ้นมาอย่างเงี้ยเฮาอนุโมทนาเฮาก็ได้บุญไปด้วยถ้าเฮาไปคัดไปขวางบุญเปิ้นเฮาไปคัดขวางความตั้งใจเปิ้นเฮาก็เป็นบาปไปด้วยอนุโมทนาบุญไปตัวเปิ้นอย่างเน้นเน้นเนอะไปเถอะเป็นหยัง เดี๋ยวไอติมมาเนนเขากินไอติมเนอะท่านจะเลี้ยงปลอบใจเนนด้วยไอติม เกือบเตี้ยงรถเบนซ์เข้าวัดมาละ ไอ้น้อยนั้นลงรถมาเปิดกระโปรงหลังติ้วพัดลมเครื่องมาเล่นลงรถมาเขาพอด้วยก้นโห พัดลมเครื่องเนี้ยอันที่จริงมันต้องเป็นของโก จะคือโหงปี้ฟังไปเจอมานี่ก่อน ขอพอในซองก็กันนั้นคนใส่ตนเท่าไหร่อ่ะ ตัวเจ้านันเตซองพันห้าครับโอ้ตั้งพันห้าก่อน อันที่จริงมันก็ต้องเป็นของโก ไอติมเข้าวัดมาแล้วสัตว์พี่น้องแล้วอ่อนมาเดียวอันห้าบาทมันก็บ่กิน ท่านเลี้ยงกินเต็มที่ท่านเลยกินอันไปสามสี่สิบปุ่น ซื้อเพื่อกินมันพูกนะนะกับไอติมเชี่ยวห้าร้อยแปดสิบก่อน เออเดี๋ยวท่านอย่าจ่ายกับไอติมเมื่อเนอะเข้าไปพื้นโฮงเปียซองอะไรเกี่ยวกับมันเตจะจ่ายกับไอติมสามบาท พันห้ากูก็มาได้พัดลมกูก็มาได้ทีวีกูก็ปิกหมดปลายพอมาโจ๊กกระเป๋ากระเป๋าห้าร้อยหกสิบก่อนมันอยู่ไปมาเสี่ยงสตังอยู่เข้าวัดเข้ามานั่นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายพ่อแม่มีชีวิตอยู่สิ่งใดดีสิ่งใด ควรทำเพื่อเปิ้นไปเถอะ เปิ้น ขยะซ่องให้กินเปิ้นฮ้อนซ่องให้อาบลูกหลานของพ่อจำลองนี่บุญนะ กี่แม่มีอยู่ก็ได้ กี่แม่ยังมีอยู่แม่อายุเท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบปลายเนาะ ตุ๊กปี้น้องเขาเนี่ย ถือว่ามีบุญนักกว่าตู้เจ้าตนเตศเนี่ยเพราะอย่างตู้เจ้าถึงบอกว่ามีบุญนักกว่าเพราะได้ดูแลพ่อแม่จน เฒ่าจนแก่ จนพ่อเพิ่นเสียชีวิตตู้เจ้าได้บุญน้อยกว่าพ่ออย่างแม่ตู้เจ้าตายแต่แต่ตู้เจ้าอายุเจ็ดขวบแล้วพอขึ้นหน้าแม่พอบอกไม่ไหนมุ แล้วพี่น้องศรัทธาทั้งหลายไม่ใช่ว่าอ้างอีกบุญในที่นี้คือบุญที่เขาได้ตอบแทนบุญคุณท่าน อย่างว่านะเปิ้นขยักซ่องกินเปิ้นฮอตซ่องอาบใครได้อย่างซ่องให้เปิ้นใจใครกินอย่างซ่องให้เปิ้นกินตามกำลังที่เขาจะทำได้ เปิ้นเจ็บเป็นเย็นไข้บ่สบายได้ยุกได้ยาซ่องหาหมอหาหงยาให้เปิ้นเปิ้นดับดิ้นสิ้นใจปะตายไปได้กินได้ตามทำบุญโดยหาตามกำลังที่เขาจะเนี้ยได้ผ่านไปสิบเดือนสิบปีไปตั้งหน้าปีใหม่ก็ตั้งขันเข้าอย่าขันเข้าภาษาอวสาใส่บาตรยาน้ำโดยหาถือว่าเราได้กตัญญูกตเวทิตาทำความดีกับพ่อกับแม่ พี่น้องศรัทธาทั้งหลายดังนั้นคนเราผลนาฬิกาก่อนกี่โมงล่ะ อู้ไปติ๊กๆก่อนนะ สุมาเด้อทุกปีผมเตะทำมานี่ห้าสิบห้านาทีแล้ว
เอาเต็มที่แล้วครับเต็มที่
เอาเต็มที่เนาะเต็มที่เนอะอันเตะทำมาห้าสิบห้านาทีแห่งห้านาทีจะหนึ่งชั่วโมงทุกปีตั้งหลายปกติบาครูบาอาจารย์สดาพี่น้องไปเตะที่ไหนก็ตามตุ๊เจ้าจะตั้งกติกาในใจตัวเก่าว่าปกติจะเตะทำหนึ่งชั่วโมงเป็นมาตรฐานถ้ามีคนตั้งใจฟัง
ครับ
ถ้าบอกฟังก็อาจจะสักห้านาทีสามสิบนาทีวันนี้บ้านหนองหล่มตั้งใจฟังดีขนาดตุ๊เจ้าเตะมาเกือบชั่วโมงก็ลืมเวลา อาจจะตุ๊ปีว่าเอาเต็มที่หรืออาจจะเตะเกินชั่วโมงกันเป็นอย่าง แต่ถ้าไปเตะที่อื่นนะตุ๊ปีเนี่ยถ้าเตะเกินชั่วโมงนะที่อื่นนะเพิ่นจะเพิ่มก้าเวลาฮือ เดี๋ยวสามชั่วโมงก็ถึงได้อะ คะแนนเพิ่มมาเถอะ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะก็ต้องทำอิสมันนี่พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย อยู่มาเนี่ยอู้เล่นได้แต่ถ้าแท้ๆก็ดิ้งมา พี่น้องศรัทธาทั้งหลายคนเราอยู่มาถึงเมื่อถึงวันสำคัญที่สุดคือความสุข คนเราจะมีความสุขเกิดมาได้สุขจากอย่างสุขจากกายวาจาจิตใจ บอกเขาบ่มีความสุขเพราะอย่าง กายวาจาบ่ปกติคือบ่มีศีลใจบ่สงบสุขเพราะบ่มีธรรม คนเรามีศีลมีธรรมกายวาจาใจเป็นปกติและมีความสุข คนมีความสุขเมื่อตามในบุญรักษาศีลเกิดอานิสงส์ธรรมสมาธิจิตใจสงบ การเมื่อตามพี่น้องศรัทธาทั้งหลายจะได้บุญได้กุศลการเมื่อตามมีสามประเภท หนึ่งอามิสทานสองธรรมทานสามอภัยทาน อามิสทานคือการเมื่อตามด้วยอามิสหรือสิ่งของที่จับต้องได้และเกิดเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอันอย่างที่เรายุบเรากำได้พี่น้องสวยดอกน้ำปัจจัยสังฆทาน น้ำดื่ม ข้าวตอกดอกไม้เล่มเทียนของหามหอมเสื้อผ้าอาภรณ์ผ้าจีวร สิ่งเหล่านี้เรายุบเรากำได้แล้วเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเปิ้นฮ้องว่าอามิสทานเกิดบุญเอาไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์องค์เน้นซื้อของกินของใช้ไปเพื่อพ่อเพื่อแม่เปิดน้ำท่วมไฟไหม้ใต้ลามคนพิกลพิการแบบมีที่อยู่อาศัยเอาเสื้อผ้าของกินไปให้ไปห้องเปิดกักตัวสิบสี่วันโควิดเนี่ยกินไปส่งเปิดถือว่าเพื่อสิ่งของเป็นตามอามิสทานได้บุญ อันที่สองธรรมทาน ตุ๊เจ้าเคยถามคนเฒ่าอีแม่ แม่เคยฮื้อธรรมะเป็นตานโอ้ยอีแม่ตานผู้ปี ปีแล้วตานมาเลยโพด ปีซื้อตานมหามรณิปานอีหมด ปีนี้ไปตานมหาวิบากอีหมดพี่น้องสัตว์ทั้งหลายอันที่ตุ๊เจ้ากรรมเนี่ย หลายคนฮ้องว่าธรรม เวลาจะตามธรรมก็ซื้อเอาอย่างที่ตุ๊เจ้ากรรมเนี่ยไปซื้อในกาดซาบาทสามสิบบาทซื้อไปตามวัด เป็นการตามธรรมได้บุญนะเป็นความเข้าใจถูกต้อง อันที่ตุ๊เจ้ากรรมเนี่ยพี่น้องสัตว์ทั้งหลายมันเป็นตัวอ่านมันเป็นหนังสือถ้าบอกเปิดอ่านก็บอกมีความหมาย เอาไปวางบนหิ้งมาได้ไว้วันข้ามวันนั่งก็ถึงมีประโยชน์ ถ้าตราบใดบ่อ่านบ่ศึกษาการให้ ธรรมะเป็นทานสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงหมายถึงอย่างไร การให้ธรรมะเป็นทานก็คือการสอนให้คนเป็นคนดีพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย พ่อแม่สอนลูกเต้าจะไปหายนะลูกเนอ จะไปเก่งมาเลยเกเรนะลูกเนอเปิ้นจะจ้างหัวเป็นคนดีนะลูกเนอทำตัวให้เปิ้นฮักเปิ้นโหมพ่อแม่สอนลูกเต้าเป็นคนดี ครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหาตั้งใจเรียนเนอ เธอจะได้มีความรู้มีวิชาชีพกับตัวมีอนาคตที่ดีงาม พ่อหลวงพ่อกำนันสอนลูกบ้านสามัคคีกันเนอสู่เขาจะไปแตกแยกกันอยู่ด้วยกันยิ่งสามัคคีบ้านเมืองเขาก็มีความเจริญจะพัฒนาไปได้ไกลสอนให้คนมีสติมีกำกึดสอนให้คนหูดีแสดงว่าเราได้คือธรรมะเป็นการบ่ลงทุนสักบาทก็ถึงได้บุญแค่สอนให้คนเป็นคนดี อันสุดท้ายคืออภัยทานศรัทธาพี่น้องบางคนไม่ยอมอภัยให้กัน อภัยเนี่ยพี่น้องแค่ให้อภัยก็ถึงได้บุญไปไปดูหนังจีนมั้ง เวลาดูหนังจีนกำลังภายในเนี่ยนะอาจารย์โดนฆ่าตายมันจะสร้างลูกศิษย์ไว้ลง แก้แค้นให้อาจารย์ด้วยนะ ชายชาตรีสิบปีแก้แค้นไม่สายสั่งลูกศิษย์ลูกศิษย์สั่งลูกศิษย์สั่งลูกศิษย์ไปเพื่อแก้แค้นแต่อาจารย์บ่มีคำว่าอภัย แต่พุทธศาสนาสอนให้คนอภัยกันโอ้จะมาเกิดจะได้โกรธกันบางคนโกรธแต่ยอมอภัยกันเขาไปเผาศพอีลุงบ้านหนองลมนี่บอก โอ้บอกไปอย่างโคตรโคตรอย่างมันด่าห้าปยาด่ามาได้สี่สิบปีมาแล้วคนด่าก็ตายไปพูดแล้วอะตัวเก่ายังจำความเกลียดความโกรธเผาใจมาสี่สิบปีบางคนไปสุมากับไหนหน้าประสาทคุณจุดธูปเห็นดองกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิกัมมังนี่มิอะไรอย่างก็ อวัสสัมมยามริตตพังจุดธูปปอกปักแอ๊กเตียวออกมาได้สุมาอย่างมันเต้นกะ ดักแซบอยู่ในร่องผมตอบมาสักคำบางคนจะไปสุมาได้สุมาสักคำตาพอพอมู่คน โอ้ อายุหกสิบเอ็ดจริงว่า ได้ละตัว ข้อสออย่างนะ โอ้สองห้าศูนย์สามห้าศูนย์สามก็งามนะ มันตายกี่โมงไอ้น้อย ได้ก็เลขหวยออกมาได้ตามสุมาจะกำถูกออกมาตัวขึ้นไปบ้านได้สุมาจะกำ ได้ก็เลขหวยบางอย่าง บางคนมาเอาอภัยให้กันวัดบางวัดคนม้วนสัปดาห์พี่น้องบางคนมาเข้าใจพยาทาน เปิดมีต้นไม้มีหนองน้ำอย่างว่าหนองบัวนี่เปิดมีมีป่ามีต้นไม้มีน้ำมีหนองเนี่ยคนเอาปูเอาปลาไปปล่อย เอาไก่ไปปล่อยตามป่าตามโคกองตู้เจ้าคนวัดไหนพวกกับไม่เมตตาทำข้าวแตนข้าวตอกข้าวเก็บข้าวแคบในก๋วยในสังบียุ่ยเฮือป่าปลาลิมปลาดุกกินตัวก็น่องก็แข็ง มีคนไปปล่อยก็มีคนไปลักกันเนาะ เอาเบ็ดไปกองป่าตู้เจ้าในวัดปุ๊บ ลองตู้เจ้าหันใส่เพื่อเดือดใครว่าซะเตื้อป่าอยู่ในหนองมันน่ะ มากองเอาไปกินเทียงอยู่นะผมมากองละไว้มันมากินคนเดียวก็อยากอยู่หักโทษป่าไปกินเป็นคนเดียว ห้ามอย่าได้กับพระเจ้าห้ามอย่าได้หรอกเขาบอกฟังเอาสวยดอกไปเกาะตู้เจ้าอ่ะห้าม ห้ามเบ็ดก็ไปใส่ห้ามใส่ก็ไปแซะดึกมาลักจี้ป่าก็มีตู้เจ้าก็เอ็นดูป่านะ เขียนป้ายเต็มกลางขวางวัดเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์ ตกมาเจ้าตู้เจ้าเตียวบิณฑบาตสักทาเขียนป้ายเต็มหน้าบ้านนอกเขตอภัยทานห้ามบิณฑบาตมัน ว่าคือไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็เปิดอย่างเงี้ย เนี่ยคนเรายังอยู่มาถึงมือถึงวันมาเป็นเงี้ยบางคนมีความสุขบางคนได้บุญเพราะอย่างการที่ตามพี่น้องฟังเนี่ย บางคนเฮือตามมาได้บุญเพราะใจมันบอกเป็นบุญ ใจเป็นผีเป็นเปรต คนทำบุญจะได้บุญพี่น้องใจต้องเป็นบุญคนใจเป็นบุญมีลักษณะอย่างไรคนใจบุญเวลาเปิ้นฮื้อเปิ้นตามเปิ้นทำบุญเปิ้นบอกห่วง เปิ้นบอกขางเปิ้นบอกจมเปิ้นเดือดบอกว่าฮ้อนว่าฮ้ายอย่างไรฮื้อไปแล้วก็ฮื้อไปเลยตามไปแล้วก็ตามไปเลยแท่งแล้วก็คือแท่งเลยทุกปี เปิ้นมันจมเดือดว่าอย่างไผ่ขนาดใบเขาแล้วนะ เปิ้นไม่ใช่ว่าฮ้อนว่าฮ้ายอย่างไผ่หักจบแล้วเนื้อแต่ก็ทุกปียกโทรศัพท์ไว้ได้ครับ เปิ้นว่าฮ้อนว่าฮ้ายอย่างไผ่ใจเป็นบุญสละแล้วคือสละบางคนบ่ได้บุญได้กุศลเพราะใจเป็นผีเป็นเปรตผีเปรตเป็นไดห่วงขางจมเลือดเสียดายมันว่ากินแหนงได้ตาอีเฮ้ยเนี่ยแม่ใจเป็นผีเป็นเปรต โอ้วัดหนองลมตุ๊เจ้าเปิ่นใครได้เก้าอี้เดี๋ยวนี้เปงอีเฮ้ย กูเป็นเจ้าภาพเก้าอี้ซาวตัวเอาตังค์ให้ปู่จางไปปุ้น ลองมีงานศพงานขึ้นงานใหม่งานแต่งงานเตียวแหวะ ปีนพอเป็นตัวเป็นตัวนี่ไหนอีกจิ้วกู กูเอาซาวตัวจะมามีจิ้วกูสักตัวมั้งวะเนี่ยแก้วเอาสองตัวกูหันตึงสองตัวกูเอาตึงซาวบ่มีจื้อกูสักตัวกูจานห้าเลือดเงินกูมึงหัดด่ากูจาน เตียวเข้าวัดไปหันเก้าอี้ขาหักอิงกับแปงปีนพอชื่อตัวเก้าติ๊กเติ้ลเวิร์บ่มีละเก้าอี้กูขาหักหมดก็ตัวเก้าตามไปแล้วยังเป็นเก้าอี้กูอยู่เนี่ย มันบ่เป็นพีเป็นเพศทั้งมันเป็นเนี้ยบางคนจะมาโจมจะได้ไปน้องจะกินจะตายนี่นะบางคนถึงมาจะห้องกันทำจิตบัตรสบัดจง เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเล่นหวย หวยใบแปดสิบหมีเก้าเดียวเนี่ยตำรวจพูดว่ามันมีนะแต่เขาไปซื้อใบร้อยคุณ ก็ตำรวจแต่งเต็มยศไปซื้อไม่เจอหวย เกินราคาใครจะไปง่ายขายไม่สูงหอนใบร้อยมันใจขึ้นนะแต่งเต็มยศไปซื้อแน่จริงยังปลอมตัวไปคนตู้คนยากแกไปหลอกซื้อกี่กันหน่อย สุมามีตำนี้ก็ตำรวจ อันนี้อันนี้อู้ถึงตำรวจใต้ตัวที่บ้านเรา หวยใบร้อยก่อนนะแล้วเป็นหวยชุดแต่ว่าซื้อชุดสิบห้าใบเจ็ดพันห้ากันคนวนโอ้ถ้ามาบัตรถูกเจ็ดพันห้านะซื้อควายได้เป็นตัวใบน้อย พี่น้องจะตานั่นไหล หวยแปงบางคนจมเสียงดวงบางคนเล่นหวยใต้ดินงวดเป็นพันสองพัน โลกหวยบ่ถูกบ่เป็นหยังจังหายจังเลยงวดหน้าเอาแหมยังมีงวดหน้าอยู่นะ ห้องกระทำเศร้าจมจะไปเกินคืนว่ะ บางคนทำบุญมาได้บุญสัจจาไปน้องเจ้าว่าอันว่าอีใจมันเป็นบุญเป็นกุศลมีกว่าบ้านเฮาเนี่ยเวลาจะทำบุญพ่อเมื่อจังวันยามก่อนนะ บางคนจะทำบุญเจ้าว่าหลายคนก็เคยไปทำบุญเก้าวัด วัดเดียวพอตัน ไปถวายเตียงวัดสาผ้าอาบน้ำฝนทำบุญสังฆทานวันเกิดวัดเดียวพอตันแถมอย่างวัดตำโลงเนี่ยบิดาที่ตาน วางชื่อวัดผมบอกคือหนองลมพอฮะ หนองบัวพอฮะ